สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พี่โจ๊กกับ Varinthorn's Channel นะครับ วันนี้ เราก็ห่างหายจากการอัปเดตเกมนี้ไประยะเวลาหนึ่งแล้วเนาะ วันนี้พี่โจ๊กเลยอยากมาสรุปให้ดูว่า จากวันนั้นที่พี่โจ๊กทำวันไหนนะ เราได้เหรียญเท่าไหร่แล้ววันนี้สถานการณ์ของเกม Bomb Crypto เป็นยังไงบ้างนะ อ่ะ เรามาดูกันว่า ในวิดีโอที่แล้วที่พี่โจ๊กอัปเดตเอาไว้ วันนี้เนาะ วันที่ สิบเจ็ด นี่รายได้วันที่ สิบเจ็ด แล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ ณ วันนั้นพี่โจ๊กมีอยู่ สิบหกจุดห้าสอง เหรียญเนาะ พอถึงมาถึงวันนี้ มาถึงวันนี้ รายได้เป็นเท่าไหร่วันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือ สิบ วัน สิบ วัน วันนี้ อาตายเงินหายไปไหนหมด อ้อ โอเค มาแล้ว วันนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่แปด เหรียญเนาะ อ่ะ งั้นพี่โจมาคิดให้ดู วันก่อนที่วันนี้มี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จุดสี่แปด เหรียญ แล้วก็เมื่อ วิดีโอที่แล้วที่พี่โจให้ดูเมื่อกี้นะ มีอยู่ สิบหกจุดห้าสอง โอเค ลบ สิบหกจุดห้าสอง เหรียญ แปลว่า สิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยพี่โจมีเหรียญอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหก ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด เหรียญแล้วกันอะ ก็คือตอนนี้เฉลี่ยเนี่ย เฉลี่ยเฉลี่ยหาร สิบ วันก็หาร สิบ ไปเลยเนาะ สรุปแล้วรายได้วันหนึ่งทุกวันนี้ประมาณ สิบ เหรียญ นะ ในใน สิบ วันที่ผ่านมารายได้ประมาณ สิบ เหรียญนะ ก็สถานการณ์ในในช่วงที่ผ่านมานะเพื่อนๆในพี่โจ๊กเล่าให้ฟัง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โจ๊กจะ Claim เหรียญให้ดูด้วยว่ามันใช้ได้หรือยังนะ อ่ะมาดูเรื่องที่หนึ่งก่อน เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องความเร็วของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยพี่โจ๊กจะเข้าให้ดูตั้งแต่แรกนะ ปรากฏเข้าเกมมา คือเกมเขามีการเปลี่ยนแปลง เรียกว่าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมากๆเลยนะเนี่ย พอเราเข้าเกมมาปกติลิงก์ MetaMask แล้วเนาะ กด Play Now ปุ๊บ เอ่อปัจจุบันเนี่ยมันมีคือว่าเซฟมันมี status ของเซิร์ฟเวอร์บอกด้วยเนาะว่า good ไม่ good นะ พอเรา connect กับ wallet เรียบร้อย แล้วเราก็กดเซ็นชื่อปกติ ณ ปัจจุบันถึงวันนี้เห็นไหมเพื่อนๆเข้าง่ายขึ้นมากเลย จากเดิมที่แบบแย่งกันเข้ามากเลยนะ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์สถานะดีขึ้นมาก ถ้าเราเข้ามาตามใน Discord เขานะ เข้าไปดูที่ห้องที่เขาเป็น announcement นะ จะเห็นว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่พอสมควรนี่ เขาบอกเขามีการ เพิ่ม limit อ่า เนี่ยเขามีการอัปเกรดเซิร์ฟเวอร์เนาะ แล้วก็ limit ที่ limit limit ที่ สองหมื่นสามพัน ซี ซี ยู ก็คาดว่าจะเป็น concurrent user เนาะ ก็คือเหมือนกับว่าเข้าพร้อมๆกันได้ สองหมื่นสามพัน user ประมาณนี้ อืม ก็ถือว่าดีมากเลย มันทำให้เราเข้าง่ายมาก แล้วเขาก็มีหลังจากที่เขาทำเซิร์ฟเวอร์ คือเขาฝ่าฟันมาระยะหนึ่งเนาะ วิกฤตที่เขา down จัดๆ เขาก็ยังไม่ทิ้งหนีไปไหน ทีมงานยังมีการพัฒนาต่อเนื่อง ล่าสุดก็มีการประกาศมาแล้วเนี่ย มีมีผู้เล่นถึง สามหมื่นหนึ่งพัน คน มี มี member ใน Discord อยู่ ห้าหมื่น คน คือทุกวันนี้เขาเริ่มโปรโมทเกมแล้วนี่มีคนปัจจุบันก็คือมีฮีโร่อยู่ หนึ่งล้านตัวที่มีการซื้อขายไปนะ มีการซื้อบ้านไปแล้ว หนึ่งพัน หลังจาก ห้าพัน หลัง แล้วมาดูสถานการณ์ที่สองนะ อันนี้สถานการณ์ที่หนึ่งคือระบบเซิร์ฟเวอร์เขามีการปรับปรุงเรื่อง login เรื่องการเล่นเรื่องการหลุด ไม่ไม่ถือว่าน้อยมาก ถือว่าการเข้าไม่ได้แล้วพวกนี้ถือว่าน้อยมาก ส่วนรายได้ที่เห็นเนาะ ให้ดูอีกตัวหนึ่งตัวของพี่โจ๊กก็มี อย่างที่เคยรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วนะ ก็ มี super rare แค่ตัวเดียว แล้วมีน้อง rare ที่หลับง่ายๆอีกสองตัวที่เหลือเป็น common รวดเลย ก็ก็ถือว่ามีดีอยู่ตัวเดียวอ่ะจริงๆดีหลักๆคือตัวเดียว ก็ยังได้วันละสิบเหรียญอ่ะ ถือว่าไม่เลวนะ แล้วก็ point ที่สองก็คือราคา วันละสิบเหรียญแล้วมาดูราคาเหรียญนะ ตอนนี้ราคาเหรียญ bomb crypto อ่าหนึ่งเดือนล่าสุดจะสังเกตดูว่าตอนพี่โจเข้าประมาณนี้ ประมาณสักเกือบเกือบสามนะสองกว่าๆเนี่ยสองจุดแปดแถวๆเนี้ยประมาณนี้ แล้วก็ล่วงมาเลยช่วงที่เห็นแดงๆเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นแดงๆเนี่ยคือช่วงที่ อ่าเซิร์ฟเวอร์เขามีปัญหาหนักมาก เข้าไม่ได้เข้าหลุดแย่งกันเข้า เดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็เปิดนะ ทีนี้มาดูเจ็ดวันที่ผ่านมา เจ็ดวันที่ผ่านมาเห็นไหมครับ ว่ากระแสเนี่ยเขาเริ่มดีขึ้น โดยเฉพาะเมื่อวันสองวันเนี่ยเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยกระแสเหรียญเริ่มไต่ขึ้นมา โดยเฉพาะเมื่อวานเนาะเมื่อวานในเหรียญไปถึงสองกว่าๆนะถึง สองจุดสองเนี่ยประมาณนี้เกือบ สองจุดสอง สองจุดสองจุดอ่า เดี๋ยวดูสิ ซูมหน่อยสองจุด เนี่ยประมาณสองจุดสองจุดประมาณสองจุดสองจุดหนึ่งประมาณ สองจุดหนึ่งแถวๆเนี้ยมันมันซูมไม่โดนอ่าเนี่ย สองจุดหนึ่งห้าเนี่ยประมาณเนี้ยยอดเลยนะแปลว่าเขาเริ่มไต่กลับขึ้นมาแล้วแหละ ถ้าเขายังทำดีอย่างนี้เรื่อยๆนะและแถมอนาคตใน roadmap ของเขานะมีเรื่องของอ่าปัจจุบันเขาอัปเกรดฮีโร่พี่โจทำวิดีโอสอนให้ดูแล้วเนาะเรื่องอัปเกรดฮีโร่นะ เรื่องอัปเกรดเนี่ยเราสามารถอัปเกรดฮีโร่ได้ โดยที่ โดยที่เอาตัวตัวที่ตัวที่เราต้องการอัปเกรดกดอัปเกรดปุ๊บเขาก็จะกิน เขาก็จะกินฮีโร่ที่เลเวลเดียวกัน เช่น ตอนนี้เราเลเวลหนึ่งเราก็จะต้องใช้ใช้ใช้เลเวลเดียวกันเนี่ยก็คือเลเวลหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเราเลเวลสองก็ใช้เลเวลสองเหมือนกันสามก็ใช้สามเหมือนกัน เราก็จะมีค่าอัปเกรดตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งปัจจุบันเขาไปได้ถึงเลเวลห้านะ อัปเกรดได้ถึงเลเวลห้าซึ่งกินเหรียญเยอะมาก รู้สึกเป็นร้อยร้อยเหรียญเลยแหละ มันแปลว่ามันจะมีการ burn เหรียญทิ้งระดับหนึ่ง ความต้องการเหรียญก็จะมากขึ้น อนาคตก็จะเยอะขึ้น รวมถึงระบบบ้าน ระบบบ้านเขานะ ระบบบ้านเขาก็ ก็ ก็ปรับ ปรับเนี่ย มันก็จะมีการต้องการบ้านขึ้น ปัจจุบันขายไปแล้ว หนึ่งพัน หลังที่พี่โจให้ดูเมื่อกี้เนาะ แล้วยังไม่พอนะ อนาคตที่เห็นเนี่ย เหมือนเขาจะยังมีเรื่องของ เอ่อ staking อีก แปลว่าถ้าเราไม่เอาเหรียญไปไหนนะ เอาเหรียญอยู่ในระบบของเขาเนี่ยเอามา stake เราก็จะมีไอ้ วี ไอ พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วอาจจะทำให้แบบเราฟื้นพลังเร็ว นั่นแปลว่าด้วย roadmap ยาวๆกับเกมที่เพิ่งเปิดได้ประมาณเดือนหนึ่งนะ พี่โจคิดว่ามันยังไปได้ เพราะว่าทีม dev เขายังไม่ทิ้งไปไหนเลย ช่วงที่เขาวิกฤตสุดๆอ่ะ ที่พี่โจให้ดูกราฟนะ วิกฤตสุดๆ ช่วงนี้ ช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็ยังอยู่กับเรา เขาก็ยังแก้ปัญหาถึงแม้จะปิดเปิด Discord ไม่ให้เราแชทอะไรบ้างนะ แต่เขาก็ยังพยายามแก้ปัญหาขึ้นเรื่อยๆ แต่ณณวันนี้วันนี้พอดีที่มันดูกราฟร่วงลงมาหน่อย เพราะบิตคอยลงเนาะ มันก็เลยดึงทุกเหรียญลงหน่อย แต่ด้วยด้วยตัวเลขของเงินปัจจุบันเนี้ยมัน หนึ่งจุดเจ็ดสามเนี่ยพี่โจมองว่ามันเยอะมันดีขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโห สี่พัน หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ก็ซื้อตัวได้แล้วอ่ะ สี่พันอ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันในรอบหน้า ก็คือวันนี้อยากจะมาบอกว่าเนี่ยพี่โจมีตัวอยู่ อ่าเล่นมา สิบ วันที่ไม่ได้ทำคลิปเนาะ วันนี้เอามาลงก็ก็เฉลี่ยให้เพื่อนๆดูแล้ว ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ก็ตกวันละ สิบ เหรียญ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้พี่โจจะลองเคลมเงินออกมาให้ดูว่ามันจะเคลมได้ไหมนะ อ่ะ เรามากดเคลมกันดู ว่าระบบเขานิ่งหรือยัง เมื่อกี้เรามีอยู่ เก้าสิบสี่จุดสี่สอง นี่นะ จากนั้นเราก็กดเคลม ทีนี้ในการเคลมทุกครั้งเนี่ยมันจะเสียฟรีประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาประกาศออกมานะ เราจะไม่เสีย เราจะไม่เสีย บี เอ็น บี ไม่เสีย จะเสียเงินในเกมเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ งั้นแปลว่าพี่ยกอาจจะเสียประมาณ สิบ สิบสอง กว่าๆเนาะ กดเคลม เขาก็จะเคลม processing เนาะ มันมี fail ไหมมีนะ เขาก็ยังประกาศออกมาว่ามันมีเคลม fail แต่ถ้าเคลม fail หรือเคลมฮีโร่ fail อะไรเนี่ย มันมีระบบที่เขารองรับอยู่แล้ว ไปไปแจ้งเคลมในนั้น ซึ่งพี่โจเคยทำคลิปบอกไว้แล้วทีนึงเนาะ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเหรียญเราจะหายหรือเราเคลมไม่สำเร็จอะไร ตอนนี้ก็หมุนนานเลย เดี๋ยวเราจะดู อ่ะ นี่เขาบอกว่าเราได้รับเหรียญ สองร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสองห้า เห็นไหม เมื่อกี้พี่โจ๊กโดนมีอยู่ร้อยหักไปประมาณ สิบสอง เหรียญกว่าๆเนาะที่บอกนะ โดนไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ กดโอเค ถือว่า ถือว่าระบบเขานิ่งเห็นป่ะ ก็ถือว่าไม่นานในการมิ้นเหรียญในการทำอะไรนะ ตอนนี้ข้างบนเหรียญก็เข้ามาแล้ว สองร้อยสิบหกจุดหกเจ็ด นะ อ่า จบแล้ว ไม่มีอะไรให้เคลมละ ทีนี้ลองมาดูว่าถ้าเราแลกเหรียญคืนตอนนี้ พี่โจ๊กแลกเหรียญคืนเราจะโดนไปเท่าไหร่ วิธีแลกเหรียญคืนนะ ก็เพื่อนๆเข้าไปที่ Pancake Swap เนาะ ไปที่ Pancake Swap แล้วก็ ก็ sync กับ address sync กับกระเป๋าเราเนาะ แล้วก็กดที่ trade ตรงนี้ กด exchange มันจะไม่มีเหรียญเราขึ้นใช่ไหม Bcoin เนี่ย อ่า ถ้าไม่มีนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีเหรียญนะ ก็ไป copy copy ที่หน้า ที่หน้าเกมของเขาเนี่ย แล้วก็กดเหรียญตรงเนี้ย copy address ตรงเนี้ยเข้ามา แล้วก็มาใส่ใน มาใส่ใน ใส่ในในใส่ในเนี้ย ใส่ในช่องเนี้ย มันก็จะขึ้น Bcoin ให้เราเอง อย่างเงี้ย พี่โจบอกว่า เอ้ย ไม่เอา อยากจะเอา Bcoin แลกเป็นเงิน ไม่อยากเอา Bcoin เราแค่จะลองดูอะเนาะ ยังไม่ได้จริงนะ พี่ยังจะต้องเก็บไว้อยู่ ยังต้องใช้อยู่ เอา Bcoin สมมุติ อ่ะ เอาชัดๆ แลกเป็น ยู เอส ดี ที แล้วกัน นี่นะตอนนี้ถ้าพี่โจจะแลก Bcoin เป็นพี่โจมีอยู่ สองร้อยสิบหกจุดหกหก เนาะ แลกเป็น แลกเป็น แลกเป็นอันนี้ เอาเป็น แม็ก แล้วกัน ดูซิว่าเขาจะคำนวณให้เราประมาณเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับใน ใน ใน Coin Market นะ ตอนนี้มัน หนึ่งจุดเจ็ดสาม เนาะ ไม่แน่ใจว่าในนี้เขา อ่า ถ้าเราดูเป็น เอาดูเราเอาเหรียญเดียวก่อนแล้วกัน จะได้ง่ายๆหน่อย อ่า โอเค เท่ากันเลย ก็คือ หนึ่ง Bcoin ได้ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ถ้าพี่โจ๊กแลก Max เลย ตอนนี้ก็แปลว่าได้มาทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดี ที เนาะ อ่า ปัจจุบัน ปัจจุบัน ยู เอส ดี ที สามร้อยเจ็ดสิบ นะ สามร้อยเจ็ดสิบ อ่า แลกเหรียญน่าจะอยู่ประมาณสัก สามสิบสามจุดสี่ ค่าเงินวันนี้นะ คูณ สามสิบสามจุดสี่ แปลว่าได้มา หมื่นสองพัน เนี่ย ถ้าพี่โจ๊กแลกกลับได้มา หมื่นสองพัน แล้ว ซึ่งเกมนี้พี่โจ๊กลงทุนไปอย่างที่เคยบอกนะ ลงทุนไป หมื่นห้าพัน นะ นั่นแปลว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่คืนทุน แต่อย่าลืมว่าวันนี้เราคุยกันที่ค่าเหรียญที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะ ตอนที่พี่โจ๊กแลกมาเนี่ย พี่โจ๊กแลกมาประมาณ สองจุด เอ่อ สองจุดแปด กว่าๆ ถ้าจำไม่ผิดนะ สองจุดแปด แถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ย สองจุดแปด กว่าๆ แต่ณปัจจุบันถ้าคืนก็เฮ้ยเหลืออีก มันก็ใจชื้นนะเหลืออีกแค่ สองพัน กว่าบาทก็คืนทุนละ ซึ่งเราก็ยัง ยังไม่แลก พี่โจ๊กก็ยังไม่แลกหรอก เก็บไว้ เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะ ก็อาจจะ อาจจะรอดู การพัฒนาของเขาต่อไปว่าเขามีระบบ staking หรืออะไรไหม อาจจะเอาเหรียญไปวน staking เพื่อ เพื่อให้มันฟื้นพลังขึ้นเร็วกว่านี้ แล้วก็ฮีโร่เราจะได้กลับมาทำงานได้มากขึ้นกว่านี้เนาะ โอเคครับ ก็ วันนี้ก็อยากจะมาลองทำให้เพื่อนๆดูมาอัปเดตสถานการณ์ดูว่า สิบ วันผ่านไปรายได้เรายังเป็นยังไง แล้วก็ระบบเขาเป็นยังไงบ้าง รวมถึงเหรียญมีการแลกเคลมออกมาได้จริงๆไหม วันนี้พี่โจก็ทำให้ดูหมดแล้วเนาะ ค่าสถานการณ์ใน รอบต่อไปเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีนึง หรือเขามีอะไรเปลี่ยนแปลง ใหญ่ๆ เดี๋ยวพี่โจจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ กับเกม Bomb Crypto นะ ซึ่ง รวมๆสรุปเลยคิดเพื่อนๆถามมาว่าเข้าตอนนี้ยังทันไหมยังน่าเล่นไหม ด้วยราคาเหรียญตอนนี้ถ้าถ้าถามพี่โจ๊กนะ มัน หนึ่งจุดเจ็ดสาม เนาะ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ถ้าลองคูณดูนะ ณ วันนี้เลยนะ หนึ่งจุดเจ็ดสาม หนึ่งจุดเจ็ดสาม คูณเป็นเงินบาทก็คือคูณประมาณ สามสิบสาม อ่ะ ไม่ต้องคูณเงินบาทก็ได้ เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นบาทเลยก็ได้ อ่ะ แปลว่า หนึ่งเหรียญประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่แปด นะเราต้องใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญอย่างน้อยในการซื้อฮีโร่ สิบห้า ตัวเต็มนะ คูณ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่แปด ก็ แปดพันหกร้อย อืม ก็ยังถือว่าอย่างที่บอกเนาะ แปดพันหกร้อย แล้วถ้าได้วันหนึ่งวันหนึ่งได้ สิบ เหรียญ วันหนึ่ง สิบ เหรียญก็คือวันละเท่าไหร่ วันละประมาณ สามสิบสามจุดสี่ เนาะ ก็ สามสิบสามจุดสี่ คูณ สิบ เหรียญก็คือ สามร้อยสามสิบสี่ ถูกป่ะ หาร ร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบสี่ ก็ประมาณ หนึ่ง เดือนคืนทุนนะ ซึ่งเข้าใจว่าหลังๆเขาขึ้นมาประมาณเนี้ย ประมาณ หนึ่ง เดือนคืนทุนก็แล้วแต่เพื่อนๆ พิจารณากันเองนะ พี่โจไม่ได้ชักชวนในการลงทุนหรือเล่นเกมใดๆทั้งสิ้นนะ พอดีเล่นอยู่ก็เลยอยากเอามาอัปเดตให้ฟังว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไง แต่จริงๆก็ถ้าเราเข้าไปเมื่อประมาณช่วงที่มันตกต่ำสุดๆนะ ช่วงนั้นนะ ยี่สิบ กว่าเหรียญ ยี่สิบ กว่าบาทต่อเหรียญเนี่ย เราซื้อได้ สี่พัน กว่าบาทจริงๆนะ แต่ไม่เป็นไร มันผ่านไปแล้วเนาะ ก็โอเคครับ วันนี้พี่โจก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันในวิดีโอคลิปถัดไปกับเกม bomb crypto หรือมีเกมอื่นๆที่น่าสนใจนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ